ตรงเข้าไปหาเลยครับ โดยไม่ต้องเหยียบอะไรฮะ ปล่อยเลยฮะ
ตอนนี้ปล่อยคันเร่งแล้ว
ครับ
โอเค โอ้ลุ้น
ไม่ต้องเหยียบนะครับ
<laughs>
ครับเหยียบเบรกครับเหยียบเบรกเข้าเกียร์ถอยครับ
โอเคค่ะ เปิดตัวแล้วนะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้เลย มิว เอ็กซ์ โฉมใหม่นะคะ มาพร้อมสีใหม่นะคะ น้ำเงินกาเซียไมก้า ตัวนี้ All New Isuzu V-Cross นะคะ ตัวนี้เราปรับปรับรูปลักษณ์ยังเหมือนเดิม แต่ว่ามีการใส่ระบบความปลอดภัยเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Magic Eye หรือว่าเป็นหรือที่เรียกว่ากล้องหน้าคู่ เอ ดี เอ เอส นะคะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยทั้งหมดนะคะ ตัวนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับพลอยนะคะ อีซูซุกรุงเทพเซลล์ค่ะ วันนี้ค่ะพลอยจะพามาชมรถรุ่นใหม่นะคะ All New Isuzu D-Max สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบระบบมาใหม่หลาย ๆ ตัวกันนะคะอ่ะด้านหลังก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ New Isuzu D-Max Magic Eye นะคะ ต่อกันด้วยตัวระบบ เอ ดี เอ เอส นะคะ กล้องหน้าคู่นะคะ ตัวนี้เป็นระบบกล้องหน้า ทรี ดี นะคะ แล้วก็มีการทดลองขับเพื่อให้ได้ทดสอบเนาะเซลล์จะได้มั่นใจว่ารถของเราเนี่ยสามารถถึงมือคุณลูกค้าแบบมีออปชันแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้าง ไปทดสอบหลาย ๆ ด่านกันไป
ในรอบแรกนะ
ครับ
ครับผมก็
สู้ๆนะน้องพลอย
โอเค let's go ด่านแรกจะเป็นอะไรก่อนเลยคะที่เราจะไปเนี่ย
ด่านแรกก็คือทดสอบอัตราเร่งฮะ
อืม
ทดสอบอัตราเร่งพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เชิญครับ ตามกลวยนะครับกดซ้ายครับเหยียบคันเร่งได้เลย
สนามจริง เริ่ม
ซ้ายแล้วก็โค้งขวา
โอ้ เล็งได้ดั่งใจเนาะ
เร่งไปสักห้าสิบลองกดเซตบวกให้หน่อยนะครับเซตบวกกดเลยครับหนึ่งครั้งปุ๊บโอเคทีนี้ก็ปล่อยได้เลยตามสบาย
ค่ะ
จะขับที่ความเร็วเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราเชิญเลยฮะแล้วก็สลาลมเข้าตรงนี้ตรงกลวยเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาไม่ต้องเบรกอ่าใส่เลยขวา
นี่นะคะ
ครับซ้าย
ซ้าย
อ๋อ โอเค
ใช่สลาลม
ขวา
ขับให้ทันแล้วกันครับ ไปเลยรถเราเอาอยู่ฮะไม่ต้องกลัวเข้าแรงๆได้เลย
มีระบบ อี เอส
ยอด
ซี นะคะควบคุมการทรงตัว
ยอด
สุดยอด ไอ้พลอย สุดยอดเซล
<laughs>
ยอดครับ
พลอย
มั่นใจเนาะ กดเลยรีสูม
มีสุขครับผมทีนี้ก็ปล่อยได้เลยฮะคันเร่งเราไม่ต้องทำอะไร
อุ้ยมีรถมาอยู่ข้างหน้าเราแล้ว
เอ ซี ซี ล็อกครับ
ในนี้ไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะคะขับตามความเร็วคันหน้า
ครับ
เลิศอ่ะ อืม
เอ ซี ซี ล็อกครับ
อันนี้ตอนค่ะ
เราไม่ต้องไม่ต้องเหยียบอะไรนะฮะยกเท้าเลยครับ
ตอน ตอนนี้พลอยถอนเท้าออกจากคันเร่งแล้วนะคะรถขับเอง
ครับผม
แค่บังคับพวงมาลัยเนาะ
ครับให้อยู่ในเลนเดียวกันกับคันหน้ากล้องจะได้มองเห็นกล้อง เอ ดาสเราจะมอง
ก็คือช่วยได้จริงเนาะ
ครับ ตอนนี้สัญลักษณ์ก็คือมันจับอยู่มันล็อกเป้าอยู่
อันนี้ไม่ได้เหยียบแต่ค่ะสบายมากเลยอะ
ต่อไป stop and go มันไม่ต้องเหยียบฮะ
ค่ะ
ยกขาเลยฮะ
อันนี้ข้างหน้าเบรกแต่เราไม่ได้เบรกนะคะแต่เราหยุดตามระยะห่างประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณห้าเมตรนะ เราจะลองระบบ เอ ซี ซี เอฟ ซี ดับเบิลยู เราจะมองเห็นป้าย เอ ดี เอ อยู่เห็นไหมตรงเข้าไปหาเลยครับโดยไม่ต้องเหยียบอะไรฮะ
ค่ะ
ปล่อยเลยฮะ
ตอนนี้ปล่อยคันเร่งแล้ว
ครับ
โอเค ออลุ้น
ไม่ต้องเหยียบนะครับ
โอ้
ครับเหยียบเบรกครับเหยียบเบรกเข้าเกียร์ถอยครับ
โอเคค่ะ
โอ้
ครับถอยแล้วก็ออกซ้าย โอเค ออกซ้ายมา
อันนี้เป็นระบบกล้องหน้า เอ ดี เอ เอส นะคะ มาครบทุกฟังก์ชันทั้งระบบความปลอดภัยอำนวยความสะดวกภายในห้องโดยสารนะคะรู้สึกประทับใจเนาะเป็นที่แรกที่เราได้ทดลองขับเมื่อวานเป็นรอบสื่อเนาะวันนี้เป็นโชว์รูมเราอีซูซุกรุงเทพเซลส์สาขาบางนานะคะเดี๋ยวเรามาติดตามภาพบรรยากาศสวยๆเดี๋ยวเอาไปฝากค่ะ เดี๋ยวพาไปชมรุ่นใหม่น่าสนใจแน่นอนนะคะไปดูกันว่ามีรุ่นไหนบ้างไป ตัวนี้ All New Isuzu V-Cross นะคะตัวนี้เราปรับปรับรูปลักษณ์ยังเหมือนเดิมแต่ว่ามีการใส่ระบบความปลอดภัยเพิ่มเติมขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็น Magic Eye หรือว่าเป็นหรือที่เรียกว่ากล้องหน้าคู่ เอ ดี เอ เอส นะคะแล้วก็ระบบความปลอดภัยทั้งหมดนะคะตัวนี้ตัวนี้นะคะเรียกสีเทาใหม่นะคะสีเทา Ice Line Opaque นะคะหรือที่เรียกว่าเทาแลมโบเนาะก็ลูกค้าจะเรียกในนามเทาแลมโบเนาะก็สีเดียวกันนะคะมาไปชมกันตัวนี้นะคะก็จะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะหรือที่เรียกว่า four wheel drive นะคะของเรานะคะจะเป็นระบบตัว Diff Lock นะคะที่เรียกว่า Diff Lock Electronic Diff Lock ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวลุยเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์นะเดี๋ยวเรามาชมข้างในกันนะคะตัวนี้จะห้องโดยสารหรูหรามากนะคะเป็นสีน้ำตาลตัดดำนะคะดูพรีเมียมหรูหราแล้วก็ลุยๆหน่อยเนาะมาพร้อมกับฟังก์ชันเบาะปรับไฟฟ้าค่ะพร้อมทั้งพวงมาลัยตัวนี้ก็พิเศษตรงที่ว่าเรามีทั้งระบบ Adaptive Cruise Control นะคะแล้วก็ Stop and Go นะคะคือขับตามความเร็วคันหน้าแล้วก็ยังมีปุ่ม Multi Function ปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยก็คือตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยทีเดียวนะคะ มาดูด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะคะ แล้วก็ยังไฟท้ายแบบ Dual Sonic แบบ Clear Lane นะคะ แจ่มใสสดใสแน่นอนนะกลางคืนมองชัดเจน แล้วก็ยังจะมี Blind Spot บี เอส เอ็ม เนาะ Blind Spot Monitoring นะคะ ตัวเนี้ย เป็นเตือนจุดอับที่กระจกมองข้าง ไม่ว่ามีใครมอไซค์แล้วกันเนาะ มอไซค์ใกล้รถเราหรือว่าเราจะเลี้ยวโดยที่เราไม่ทันมองเนี่ย ไฟตัวเนี้ยจะกระพริบเตือนติ๊บๆเป็นสีส้มเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นต่อไปนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นขายดีที่เราแนะนำเนาะก็จะเป็น Isuzu Highlander นะคะเกรด M นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะคะ รุ่นใหม่มาพร้อมระบบ Magic Eye นะคะ ก็คือกล้องหน้า เอ ดี เอ เอส นะคะ ตัวนี้เป็นกล้องหน้า ทรี ดี นะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องความปลอดภัยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นเจ้าแรกนะที่มีระบบความปลอดภัยตัวนี้เพิ่มเติมขึ้นมา มาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเป็นเกรด M ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ขนาดยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ได้ยาง Bridgestone ด้วย คุณภาพดีแน่นอน ตัวนี้นะคะ ภายในห้องโดยสารเป็นสีดำได้เบาะ Coolmax แล้ว ก็ยังได้จอขนาด เก้า นิ้วนะคะ จอ เก้า นิ้วเนี่ย สามารถเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay Android Auto นะคะ แล้วก็ยังเปิดบลูทูธนะ สามารถรับโทรศัพท์อะไรได้ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกล้องเนาะ กล้องถอยนะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์เขาเรียกว่า lane guide คอยบอกกะระยะให้เราด้วยนะคะ มาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคัน แล้วก็มาดูที่เกรด M นะ ก็จะมีโลโก้ M แบบนี้เลย ก็จะบ่งบอกเลยว่าเป็นรุ่นไหนนะคะ เปิดตัวแล้วนะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้เลย Mu X โฉมใหม่นะคะ มาพร้อมสีใหม่นะคะ น้ำเงินกาเซียไมก้านะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันว่าสีใหม่สวยแบบไหนเนาะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมเซ็นเซอร์นะคะ Isuzu ตัวตัวนี้เรียกรุ่นท็อปสุดนะคะ Ultimate Grade โฟร์ Wheel นะคะ ตัวนี้มาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคัน แล้วก็ยังมีระบบความปลอดภัย เอ ดี เอส นะคะ เป็น ทรี ดี Imaging Stereo Camera นะคะ ช่วยเรื่องของการปกป้องก่อนเกิดการชนหรือป้องกันอุบัติเหตุนะคะ มาพร้อมลายล้อแม็กใหม่ เดี๋ยวให้ดูลายล้อแม็กก่อนอ่ะมาใกล้ๆเลย ล้อแม็กตัวนี้นะคะ จะเป็นขอบ ยี่สิบ นะ จากเดิมก็คือ ยี่สิบ อยู่แล้ว แต่ว่าเปลี่ยนลายให้มันดูทันสมัยสวยงามยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้จะได้ยางขนาด สองหกห้า ห้าสิบ นะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้ได้ยาง Bridgestone นะคะ ก็สวยงามมากลายใหม่นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารกันนะคะ ห้องโดยสารคันนี้นี่เปิดประตูอัตโนมัติด้วย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวของ เบาะปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งคนขับแล้วก็ทั้งผู้โดยสารเลยนะ ห้องโดยสารที่หรูหราสีใหม่เนี่ยคอนโซลอะไรสีใหม่หมดนะคะ เป็นน้ำตาล soft กว่าเดิมเนาะเมื่อก่อนจะออกน้ำตาลเบจส้มเนาะอันนี้จะออกน้ำตาลโทนแบบเข้มๆนะคะ มาพร้อมจอขนาด เก้า นิ้วค่ะแอร์นะคะแอร์ตัวนี้จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ สามารถปรับได้ทั้งสองฝั่งนะคะ เป็น Dual Zone นอกเหนือจากโฉมใหม่แล้วนะคะ ก็ยังจะเป็นฝาท้ายแบบใหม่ค่ะ เป็น Smart Tailgate นะคะ หรือที่เรียกว่า Step Sensor นะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองกันว่ามันเปิดแบบไหนเนาะ มีเงื่อนไขด้วยกัน สาม ข้อค่ะ คือ หนึ่ง รถล็อกอยู่นะคะ แล้วก็กุญแจอยู่ที่ตัวนะคะ แล้วสุดท้ายค่ะ กดล็อกรถ เพียงแค่นี้ก็สามารถเปิดฝาท้ายแบบใช้งานง่ายมาก แค่เราก้าวเนี่ยก็ทำให้ใช้งานง่ายยิ่งขึ้น ก็ตัวนี้นะคะ X Series โฉมใหม่เนาะ เปลี่ยนอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ จุดแรกเลยนี่เด่นๆเลยนะคะ ข้างหน้าสติกเกอร์ลายใหม่นะคะ สวยงามยิ่งกว่าเดิม ดูมีมิติมากขึ้นนะคะ เวลาโดนแสงเนาะก็จะสะท้อนด้วยนี่ เป็นสติกเกอร์ลายใหม่เลย แล้วก็ต่อด้วยกระจังหน้าค่ะ ก็ยังคงคอนเซปต์เป็นแดงดำตัดด้วยสีเงา พอมาด้านล่างค่ะ มาดูกันชนด้านล่างนะคะ ตัวนี้เห็นไหมว่ามันจะเปลี่ยนลาย ถ้าเป็นรุ่น สองพันยี่สิบสอง นะคะ จะเป็นลาย Kevlar แต่ว่าตัวใหม่นี้จะเป็นดำด้าน เพิ่มความดุดันให้มัน match กับตัวกระจังหน้ามากยิ่งขึ้น ล้อแม็กตัวนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นแม็กขอบ สิบแปด เป็นล้อเงาสีดำ glossy black เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ขนาดยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ก็ให้ความดูพรีเมียมหรูหราแล้วก็แบบเท่ๆสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเนาะ มาดูระบบภายในกันนะห้องโดยสารกว้างมาก ตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ จะเป็นเน้นข้างในเป็นห้องโดยสารสีดำแดงนะคะ แม้กระทั่งตัวพวงมาลัยนี่ก็จะเป็นโลโก้สีแดงเลย มาพร้อมกับตัว Cruise Control นะคะ แล้วก็ Multi Function ปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัย และในส่วนของหน้าจอตัวนี้นะคะ จะได้หน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วอยู่นะคะ ถ้าเป็น X Series เดี๋ยวเรามาดูบาร์หลังกันค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็ยังเป็นบาร์เหมือนเดิมนะคะ รุ่นเดิมก็คือยังคงคอนเซปต์การตกแต่งที่สวยงามหรูหรา แล้วก็มาพร้อมสเกิร์ตด้านท้ายค่ะ มาโลโก้ X Series มาเลยนี่ X Series ก็จะเน้นเป็นโทนดำแดงสปอร์ตนะคะ เห็นไหมคะนี่สติกเกอร์พอรับไฟเนาะก็ยิ่งให้ความสวยงามสะท้อนแสงได้ดียิ่งขึ้น สวยเหมือนเดิมนะคะ แต่เพิ่มเติมก็คือเปลี่ยนชุดแต่งนิดหน่อยนะ Isuzu X Series Highlander มันมิดใหม่ตัวนี้นะคะ เพิ่มสีขึ้นมาสีพิเศษก็คือสีเทา Ice Line Opaque นะคะ หรือที่เรียกว่าเทาแลมโบนั่นเองนะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม สีมีขาวมุกดำแล้วก็เทาแลมโบนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น X Series Speed นะคะ เป็นรุ่น สี่ ประตูเกรดมาตรฐานนะคะ ตัวนี้มาใหม่สีใหม่เห็นไหมคะว่าสีสวยมากมายนะ เหมาะกับรถแต่งสไตล์สปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้ายังคงคอนเซปต์สติกเกอร์คาดหน้านะคะ มาพร้อมกระจังหน้าและโลโก้สีแดงสไตล์ X Series มันมิดใหม่แน่นอนนะ มาดูกันชนด้านหน้ากันนะคะ ตัวนี้ค่ะ มาพร้อมกับสติกเกอร์ Kevlar เห็นไหมว่ารายละเอียด detail ก็คือเก็บหมดนะคะ ใส่ใจมาก เพราะว่า X Series มันก็ตอบโจทย์ก็คือสไตล์การแต่งนะคะ ก็จะต้องเป็นติด Kevlar แบบนี้เลย ดูสวยสปอร์ตสะดุดตามากๆนะ ใครที่อยากเปลี่ยนแนวว่าเป็นสีใหม่ก็แนะนำเลยสีเทาแลมโบตัวนี้นี่เองนะคะ เหมาะกับวัยรุ่นที่เน้นแต่งแน่นอนนะ แล้วก็มาดูด้านท้ายกันค่ะ ด้านท้ายก็ยังเป็นสติกเกอร์คาดเหมือนเดิม มาพร้อมกล้องหลังนะคะ จอ เจ็ด นิ้ว มีกล้องถอยหลังพร้อมเลนกะระยะให้ด้วย ในส่วนของ X Series ก็จะเพิ่มสเกิร์ตอย่างแน่นอนเนาะ สเกิร์ตก็คือติดมาเลยจากโรงงาน ก็สำหรับใครที่สนใจรถทุกรุ่นนะคะ ก็แนะนำเลยมาที่ อีซูซุกรุงเทพเซลส์ค่ะ ติดต่อเซลพลอยได้นะคะ ที่ อีซูซุกรุงเทพเซลส์สาขาบางนาค่ะ แล้วพบกันนะคะ วันที่ สิบสี่ นี้นะคะ เปิดตัวรถกระบะทุกรุ่นนะคะ ขึ้นโชว์รูมแน่นอน มามาทดลองขับกันก่อน และในส่วนของ มิว เอ็กซ์ นะคะ เปิดตัว หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ